ฉายาเท่
เอ้า
ทีม
เป็นหยังกับกู
ราชาไก่บ่
เอออุดรธานีเด้น่ะ
เดี๋ยวมาเสริม
ฝัง เลยกูฝังมึงดิกูฝังมึงดิ
อันดับ อันดับร้อยของอุดร
เฮ้ยมันกลางเสาวะ
แต่มันคือกลางได้วะ
ใกล้แล้วเนาะ
ลงเดือดเลย เมตร28โอเค
แต่ว่าพี่ลอยบ่นี่
ว่ายังบ่ทันได้เติม
<laughs>
เงินออกค่อยเติม
เนี่ย อาพีของเขาที่มาอาพีลอยตอนนี้เรียบร้อยแล้ว
แพงโพด 800น่ะ ซื้อ RP 800
ประมาณ10,000 UC เหรอพี่ร้อยหนึ่ง แต่ก็ได้ขึ้นแบบนี้
คนเอาบักยุกยุกคักยุกเนี่ย
อ๋อแม่กูลงผิดทางให้นี่ก็ได้นะ เฮ้ยแมงลวง จากตัว โอ้บ่มีปืนแรงก่อน แม่งโดนล้านหมดเลยว่ะ โอ้เดือดเกิน
อืม
เฮ้ย อาบไม่อาบ อาบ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  อาบระวังประตู
กำลังไปกำลังไป
ระวังประตูนะ
นี่กระสุนผมเบิดละ
เบิดเพื่อนกัน มั่นเกิน บ่มีว่า
ไว้มันอยู่ข้างในตรงนี้
เหนียวมือ เหนียวมืออีหลีวะ ลื่นบ่ดีเลยวะ
หายตัว หายตัวก่อนแป๊บนึง เฮ้ยเฮ้ยกูระเบิดไป เขาลงหลายเกิน
พอสูสิพาลงลงผล
กูตายนำ กูตายนำมันทีมเขากูตายนำทีมเขาเจ้าของ
ข้างนอกวะ
นี่หนีดีจังวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยข้างนอกยิงกู
เหนียวมือเลยวะ
คนดึกระเบิดไปก่อน มาหลายแท้ โอ้อย่างเว้ย
ลงมาดังเลย
ลงมาเมียยังไรเถอะวะ ไม่เลยได้เลย อุ้ยเสียบักปอบักฮามเลือดกูตกใจ
ไอตัวหนึ่งอยู่ใส่
บักห่านี่ก็มายืนปั๊มยาอยู่นี่ เอ้ย
เดินไปเออ
โอ้ยเสียใจคนทรมาน
มีแต่บอทเด้
กูบอกเลย
เปิดไปตรงกลาง
AW แล้วป่ะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ก็ปอหกเอาไป
ไม่ใส่ พูดของกูใส่ กูได้แลนไก่กูนกกูไปแล้วเมื่อกี้
เอาผมกินแล้ว
<laughs> กูได้แลนไก่ดิกูนกกูไปแล้ว
มีคนมาเด้อมีคนมามีคนมา
โอ้ยนี่นี่นี่ไปครับผม
เอาไม่ทีมแบบแล้วมึงเอา
บอกดูแล้วว่ามีคนมา
มันอยู่ใส่บ่ อ๋อ
ดึงยังว่าหัวกระต่าย ไม่ใช่วะ เดี๋ยวเราบ่มียาน้ำตัวนี้
มันโดดลงไปแล้ว
กูสิตายแล้วสู
กูตายโอ้เอ้ยแม่งเอ้ยลืมเบิ่งยา
โอ้ยสัตว์ กูจะไปเกิด กูขอโทษ กูไปแล้วป่ะกูสิตายแล้ว
มันบ่ถีบเลย ลงไปอีกแล้ว
โอ้ยสัตว์เอ้ย
มันดัก
นะมันอยู่หมองกันหมองน้ำผมเลย มันโดดหล่มลงมาพอดีเลย
อยู่ข้างนอกเหรอ อ๋อไม่
เยี่ยม
กูละเมอกูเลยเลี้ยวบ่เห็น แม่กูยิงนอกบักหลายตัวบ่ได้คิว
โอ้ผมอยู่ในวงวะผมจะไปอยู่หม้องใดดี
เขาว่าอยู่บ่ได้แล้วสูกูสิตายแล้วไปละ
นี่อยู่ ตามคูณ6กูอยู่ใส่ มีคูณ3มาถือกู
โอ้ยอยู่ในโสผมพุ่นน่ะ
<laughs>
ไม่ใช่ผิดเอาผมว่าผมถิ่มแล้วดิ ผมแสดงว่าอยู่ในกระเป๋าผมนั่นแหละ
เอาเวลานอกกู
ให้เปิดเจอ
ยังโคตรเยอะ อ้าวเมียงได้เกือบตาย ข้าไปซาใส่เขา ปั๊มยาด่วน
เออเอ้ย
ลมไปสอง ปอ ลมไปสามแล้วปอ ลมไปอีกหนึ่งปอ
ออกมาในวงบ่ได้
แล่นอยู่ห้องน้ำเพิ่งเอาโอตัวนึง
ลงไปอีกอะ
กูจะเจียวกูวัดแล้วสู
กูว่าจะไปปาดเขามากิน
ขี่มาหาผมเลยว่าข้างหน้ามี
Watch out!
บ้านนี้มี
ส้นกูสิบัดแล้วน่ะ คนละ40ลูกนึง
อืม
นี่กันอยู่นี่นี่ใส่
นี่
ปอปอเอาไอ้ลงได้ปอปอตัวหนึงก่อน
นี่อยู่ใส่นอกวงเดี๋ยวโอ้ตายวงนี่ยังตายวงกูละเงิน
เอ้ยบักกะดีกันแท็กจนคักโอ้ยบักกะดี
คือมีสโคปอื่น โคปสามแม่งบังตาชิบหาย อ๋อส่วนนี้ก็ใส่แต่สโคปสาม
เอาวงมาลองดูกัน
เนี่ยปอมาเปลี่ยนน้ำผมนี่ มาเอาน้ำผมนี่
เอ้า ขับเหมือน
ในบ้านมีเอวหรือว่า
Marked a location.
คูณสามมาถือ
เอา เอาไอ้ปอมาเอาคุณนี่ไหม คุณหกนี่ไหม เอาคุณสามไหมผม
ไม่ใส่ว่ากูบ่เห็นมันว่ะ โอ้ต้นไม้ปาดอ๋อเห็น
อยู่ในบ้าน บ้านนอกแต่มีเครื่องชุบปะ บ่นี่ นอกแต่มีเครื่องชุบเลือดบักต้นไม้
กูหัวกับมาฮอดตรงนึงนี่ เดือบักในบ้าน
ไปปออยู่บ่คุณหกเอา
ใช่ไหม
เดือบักใน บ้าน
Watch out!
ในบ้านมันชุบกันหัวได้แล้ว
เดี๋ยว
ในบ้านไหนวะ
นี่
Marked a location.
ดาว
จบ
โอ้ในห้องน้ำในบ้านเนี่ย
คือยังเออ โลจิต
โอ้พอกันเลี้ยวหาอยู่
มาพี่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 ตั้งพี่
บ่ตังละ
Victory belongs to us.
นี่ นี่เป็นไงเดี๋ยว
กูยิ่งนอกบักหลายเถอะ ถึกลาดเลยไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้โหอีกา17มันมีข่อยขาน้อยก็หมดตัวนี้